สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาชมต้นมะกรูดของเราค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่มันสูงตัดออก ต้นนี้มันอยู่ฝั่งบ้านเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝั่งเพื่อนบ้าน ตัดลงแล้วก็สิขุดเอาหากเอาหยังมาออกสิยกข้ามฝั่งมาบ้านเจ้าของค่ะพี่น้องค่ะ อาศัยเพิ่นที่ของเพิ่นตั้ง เพื่อเพิ่นให้คนอื่นเช่าเพื่อให้เพิ่นขายก็สิได้เอาออกค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่ออกก็สิขุดถิ่มบ่จงไว้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็เสียดายเสียดาย มันบ่มีที่พื้นที่สิปลูกเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ้าวบ่เป็นการเสียเวลามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะโค้งโค้งสุดท้าย <laughs> เหมือนโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกแปดของเฮาเด้อค่ะพี่น้องค่ะเลขสี่หางสี่โตมาได้ทั้งบนและล่างงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกแปดเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้ออื่นนี่ค่ะเฮาสิรวยกันแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสองมันไปชนกับศูนย์ล่างตรงๆเมื่อวานนี้ค่ะพี่น้องค่ะห้าหนึ่งห้าสองสูตรนี้ผัดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองห้าหนึ่งห้าสองสูตรนี้สี่หนึ่งสี่สองอ่าให้เบิ่งทั้งสองสูตรร่วมกันเลยค่ะพี่น้องค่ะเลขสี่หางสี่ตัวชนกันอยู่สองตัวนี่จัดไปเลยค่ะพี่น้องค่ะห้าหนึ่งห้าสองสี่หนึ่งสี่สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำแน่เด็กเด็ดเด็ดเด็ดดังๆเลขแม่นๆช่องยายวันพาส่องเลขเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ลงคลิปให้ก็หลายคลิปแม่นก็หลายสูตรค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่ก็เข้ากันหลายสูตรเลยเพิ่นเพิ่น เอฟ ซี ก็บ่ค่อยเห็นมันบ่ขึ้นฟีด เอ ไอ ก็บ่ค่อยดันให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ติดตามก็หลายอยู่แต่ว่าผู้รับชมยอดวิวยอดชมนี่บ่ค่อยมีเนาะค่ะพี่น้องค่ะยอดเหรียญก็บ่ขึ้นบ่ได้เงินหมื่นเงินแสนคือเขาเจ้าเลยค่ะพี่น้องค่ะพามาชมผักส้มหญ้าอยู่สวนคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะเหตุผลที่ขึ้นมาถ่ายคลิปบนดาดฟ้านี่ก็เพราะว่ามันเงียบค่ะพี่น้องค่ะมันบ่มีเสียงรบกวนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาให้เบิ่งอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะถ้าเสียงรบกวนเสียงแทรกเสียงหยังมาอาจจะมีผิดลิขสิทธิ์ผิดอันไหนของเพิ่นกฎระเบียบเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่อง YouTube ของเฮานี่ก็เป็นช่องที่สร้างมาแล้วหลายปีแล้วค่ะพี่น้องค่ะแรกๆก็ได้ ยอดเหรียญดีอยู่ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วอ่าเบิ่งบักทั่วค่ะพี่น้องค่ะกำลังเป็นดอกดกดก ต้นบักฮุงต้นนี้มันตาย มันเป็นไอ้ปวกกินมัน เป็นเพลี้ย นาวสองหน่วยนี่ก็กำลังสิ สุกแล้ว อ้อบักทั่วหน่วยนี่ก็ยาวแล้วตอนนี้ เก็บบักทั่วก่อนค่ะพี่น้องค่ะ บ่เห็นเมื่อเช้านี่ขึ้นมาแล้วเทื่อนึงก็บ่เห็น นี่มีลูกเดียว <laughs> เป็นใหญ่ลูกเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปกินกับแจ่ว อันนี้เป็นยอดไอ้ อะไรนะเรื่องยอดไอ้ถั่วพูค่ะพี่น้องค่ะ ถั่วพูนี่ปลูกทั้งถั่วพู สีม่วงสีเขียวสีม่วงบ่เกิดเกิดแต่สีเขียวค่ะพี่น้องค่ะ มะเขือเทศถึกฝนมันแตกพะแยะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะให้ชม อีกครั้งหนึ่ง แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะสองสูตรนี่ชนกันเด้อค่ะเด้อ หาหนึ่งหาสองเด้อค่ะ สูตรล่างตรงๆกับสูตรบนล่าง สิมาหรือบ่มา ขอให้เพื่อนๆโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้า